มากขอบคุณทุกท่านขอบคุณมากขอบคุณขอให้ท่านกับองค์หญิง
ถ้าสมมุติว่าเราไปจ้างเขาเย็บนะคะที่นี่นะคะ
ความ ใต้เท้าหยางขอบคุณมาก
ที่อเมริกานี่
ยินดีด้วยท่านแม่ทัพที่ได้อภิเษกกับองค์หญิง
ก็จะตกอยู่ประมาณ
ขอบคุณมากคุณชายใหญ่ จริงสิท่านแม่ทัพก่อนเริ่มงานอภิเษกเนี่ยอย่างน้อยช่วยเปิดเผยหน่อยเถอะว่า
โอ้โหความแก่ไม่แก่เนี่ยนะคะ ขนาดใส่แว่นตานะคะ
10 ถึง 15 เหรียญต่อตัว
เจ้าสาวของท่านมีพระสิริโฉมเป็นยังไงบ้าง
15 เหรียญต่อตัวนะคะ
10 ถึง 15 เหรียญต่อ
ดีไหม
10 ถึง
ตัว
องค์หญิงมาอยู่เมืองเป่ยหลิวของเราตั้งหลายเดือนแล้วนะ
15เหรียญต่อตัวเพราะฉะนั้นเนี่ย
เย็บเอง
แต่ว่าไม่มีใครเคยเห็นพระพักตร์ของนาง
เย็บเองค่ะ
ให้
แล้ว
เลย
เปลืองตังค์
เราก็เก็บตังค์ไปช้อปปิ้งอย่างอื่นแทน
ก่อนหน้านี้ องค์หญิงตรัสว่าเป็นธรรมเนียมของ
โอเค
10 15 ได้กางเกงมาอีกตัวหนึ่งแล้ว
แคว้นฉี ต้องให้เจ้าบ่าวเป็นคนถอดหน้ากากเจ้าสาวในวันแต่งงานเท่านั้นน่ะนะ
10 15 ได้กางเกงมาอีกตัวหนึ่งค่ะ เพราะว่ากางเกงหมอเนี่ยตัวหนึ่งก็อยู่ประมาณตัวละ
ไหนๆท่านจะอภิเษกกับองค์หญิงแล้วนี่
28 เหรียญถึง 30 เหรียญนะคะ
ถ้างั้นพอเสร็จพิธีแล้ว
เมื่อวานนี้ไปได้มา
ท่านช่วยถอดหน้ากากได้ไหมให้เห็นว่าองค์หญิงมีพระสิริโฉมงดงามขนาดไหนอะฮะ
7 เหรียญ เนี่ยค่ะ ข้างนี้ โอเค
ถวายบังคมองค์รัชทายา
โอเคค่ะ เราก็ร้อยอันนี้ไว้เพราะว่าเมื่อกี้นะคะ
พวกเจ้าลงมาก่อกวนที่นี่ดีกว่า
ที่เย็บให้ดูเนี่ยมันเสร็จไปแล้วขาหนึ่ง
การองค์หญิงเลือกคู่พวกเจ้าก็หายหัวไปหมด
เห็นไหมคะ
แต่ตอนนี้ก็ดันโผล่มา
มันก็จะเป็นอย่างลักษณะอย่างนี้
หายหมดเลยนะ
ขามันก็จะสั้น
ถวายบังคมองค์รัชทายาท
และทีนี้เราก็
ถวายบังคมพระสนม
รัดเข้าไปอย่างนี้ มันจะเป็นแบบนี้เห็นไหมคะ
ยินดีด้วยนะ ท่านอุทิศตัวรับใช้บ้านเมืองเป็นแบบอย่างให้เหล่าขุนนาง
พอ เราวัด ขนาดของมันได้ 5 เซนเสร็จปึ้งปุ๊บเราก็มาเย็บขอบของมัน
ถ้าเจ้าเกียรติคอการไกลเหมือนท่านแล้วก็ เสด็จพ่อคงไม่ปล่อยคู่พระทัยไว้จนถึงตอนนี้หรอกการอภิเษกกับองค์หญิง
ขอบของมันลักษณะอย่างนี้ค่ะให้เจอขอบอย่างนี้
นับว่าเป็นวาสนา
พอเย็บเสร็จปึ้งปุ๊บก็ ดันมันเข้าไป ก็จะเป็นอันเสร็จนะคะ
ท่านแม่ทัพ ได้เลิกแล้ว
อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พับอย่างนี้เข้าไปนะคะ
วิเศษ
นี่ก็เป็นขากางเกงค่ะ เห็นไหมคะ ความสั้นความยาวก็ได้ตามที่ต้องการ คือไม่ต้องตัดผ้าทิ้งค่ะ แล้วแต่เราดีไซน์ ทีนี้ก็เหลืออยู่ขาข้างนี้ค่ะ คือความยาวตรงนี้คือฉันเอาสั้น 5 เซน นี่จะเห็นว่ามันจะเป็นขอบที่ฉันมาร์กไว้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นะคะ แล้วเราก็จะพับแบบนี้ ถ้าเป็นกางเกงยีนหรือเป็นกางเกงที่มันแข็งๆหน่อยเราก็ไม่ต้องใช้เข็มหมุดนะคะ แต่นี่มันเป็นกางเกงที่นิ่ม เราก็ต้องใช้เข็มหมุด เพื่อดุลมันไว้ นี่ค่ะ นี่นะคะ น่าจะได้แล้ว เราต้องกะให้เท่ากันด้วยนะ ไม่งั้นเย็บออกมาขาสั้นขายาว ทำได้ค่ะ ปกติอยู่ที่เมืองไทยมันก็สะดวกอะเนาะ
บ่าวสาวคุกเข่า
มันก็สะดวกสบาย เพราะว่ามีคนทำให้
หนึ่งคำนับฟ้าดิน
แล้วมันก็ไม่แพงมาก แต่ถ้าอเมริกาเนี่ยนะคะ อะไรก็เป็นเงินหมดนะคะ
สองคำนับบรรพชน
เพราะฉะนั้นคือคุณ ต้องทำเองได้ค่ะ
บ่าวสาวคำนับกันและกัน
พอได้ที่เสร็จปุ๊บก็ต้องเอาเข็มหมุดมา ล็อกไว้